ปราสาทในญี่ปุ่นหลายๆแห่งมีความ iconic มากๆ ถ้าเกิดว่าใครเคยไปเที่ยวญี่ปุ่น หรือว่าเคยดูอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น ก็คงต้องเคยเห็นปราสาทผ่านตากันมาบ้าง ทั้งรูปทรงทางสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และการออกแบบที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยเล่ห์กล episode เนี้ยเราจะพูดถึงปราสาทที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น นั่นก็คือปราสาทฮิเมจิ หลายคนน่ะอ่านชื่อ episode นี้แล้วก็อาจจะงงว่าปราสาทฮิเมจิมันไปเกี่ยวอะไรกับ เดอะริง ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังท้ายคลิป แต่ว่าก่อนอื่นน่ะเราอยากจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังก่อน ซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กัน คือความอัจฉริยะของการออกแบบปราสาทฮิเมจิ ในเชิงการป้องกันเวลาศัตรูมาบุก เพราะว่าเราบอกเลยว่าการจะตีปราสาทนี้ให้แตกอ่ะคือแทบเป็นไปไม่ได้ ปราสาทฮิเมจิอยู่ในจังหวัดเฮียวโงะในญี่ปุ่น ประวัติของปราสาทสามารถถูกย้อนไปได้ไกลถึงปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม โดยตอนแรกอ่ะมันเป็นแค่ป้อมอยู่ ก่อนจะถูกสร้างใหม่ให้เป็นปราสาทที่ชื่อฮิเมยามะ แล้วสองศตวรรษต่อมาก็ถูกปรับเปลี่ยนอีกทีเป็นปราสาทฮิเมจิในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด โดยโทโยโทมิฮิเดโยชิ แล้วต่อมาก็ถูก renovate แปลงโฉมแล้วก็ต่อขยายโดยไดเมียวอิเคดะเทรุมาสะระหว่างปี หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้า สุดท้ายก็มีการต่อเติมเข้าไปอีกนิดหน่อย จนเสร็จสิ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ทีเนี้ยปราสาทญี่ปุ่นในสมัยนั้นหลักๆมันเอาไว้เป็นทั้งที่พัก ค่ายทหาร ป้อมปราการ รวมทั้งเป็นที่บริหารบ้านเมือง ปราสาทอ่ะจึงมีความสำคัญทางการเมืองอย่างมาก ดังนั้นอ่ะปราสาทจึงต้องมีมาตรการต่างๆที่ทำให้ศัตรูมาตีแตกไม่ได้ แต่ก่อนอ่ะปราสาทฮิเมจิจะมีคูน้ำล้อมรอบอยู่ถึงสามคูเป็นปราการด่านแรกไว้ป้องกันข้าศึก ถ้าเกิดว่าศัตรูผ่านปราการด่านแรกมาได้ก็จะเจอกับด่านที่สองซึ่งก็คือกำแพงปราสาทที่สูงตระหง่าน คือบางช่วงของกำแพงอ่ะสูงได้ถึง ยี่สิบหก เมตร แถมกำแพงยังทำมาจากหินแข็งแรงสุดๆ แล้วกำแพงอ่ะก็ยังมีช่องอยู่เป็นพันช่องเอาไว้ให้ทหารยิงธนูหรือว่ายิงปืนใส่ศัตรู แต่ว่าที่พีคสุดอ่ะคือกำแพงมีการทาพลาสเตอร์สีขาวไว้ด้วยเพื่อกันไฟไหม้ แปลว่าเขาคิดไว้รอบคอบไปยันกรณีที่ข้าศึกคิดจะเผากำแพง ยังไงก็ตามแม้มาตรการจะรอบคอบขนาดนี้มันก็ยังมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อน ซึ่งก็คือประตู เพราะว่านึกออกไหมยังไงมันก็ต้องมีประตูเข้าออก แล้วปราสาทฮิเมจิก็มีประตูเยอะมาก ดังนั้นอ่ะมันจึงต้องมีปราการชั้นที่สามต่ออีกเพื่อศัตรูเล็ดลอดเข้ามาได้ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าประตูมาได้ คุณก็ยังเดินดุ่มๆไปถึงตัวปราสาทไม่ได้ เพราะว่าคุณจะเจอเขาวงกตขนาดมหึมา บางเส้นทางอ่ะก็วกวนสุดๆ แถมยังพาไปออกอีกประตูหรือว่ากำแพงปราสาทแทน ทำให้ไม่ไปถึงไหน บางเส้นทางก็ตัน ทำให้ต้องออกมาใหม่ อันที่จริงอ่ะถ้าคุณจะไปถึงตัวปราสาท คุณต้องผ่านประตูถึงเก้าประตูเลยทีเดียว แล้วอย่าลืมนะว่าระหว่างที่คุณกำลังงงเส้นทางอยู่เนี่ย คุณก็สามารถถูกโจมตีโดยทหารที่ตั้งรับไว้ได้เสมอ แล้วด้วยความที่บางช่วงของทางเดินน่ะแคบมากศัตรูต้องถูกบีบให้เดินเป็นแถวเดียวถ้าคุณโดนล้อมโจมตีขึ้นมาก็คือจบเลย แต่เนี่ยก็ยังไม่จบเพราะว่าปราสาทนอกจากจะมีทางเดินมากมายแล้วก็ยังมีอาคารมากมายล้อมอยู่ด้วยถ้าเกิดว่าข้าศึกเลือกจะตีเข้ามาทางอาคารต่างๆในบริเวณปราสาทศัตรูก็จะเจอกับความงงอยู่ดีเพราะว่า layout อาคารถูกออกแบบไว้อย่างแยบยลให้หลงทางนอกจากนี้เพดานก็ยังมีรูให้ทหารสาดน้ำเดือดๆใส่ศัตรูด้วยแถมมีห้องลับสำหรับให้ทหารกระโจนออกมาโจมตีข้าศึกทีเผลอ แล้วถ้าเกิดว่าด้วยปาฏิหาริย์บางอย่างคุณสามารถผ่านประการทั้งหมดนี้มาได้และมาถึงตัวปราสาทหลักที่อยู่ในสุดได้สำเร็จวิบากกรรมอ่ะก็ยังไม่จบเพราะว่าเขาอ่ะก็มีการทำรูไว้ที่กันศาสตร์ให้ทหารปาของใส่คุณอีกยังไงก็ตามถึงแม้ว่าเขาจะออกแบบมาเวอร์ขนาดเนี้ยแต่ในความเป็นจริงก็คือไม่เคยมีใครบุกปราสาทฮิเมจิดังนั้นอ่ะไอ้ที่เราไล่มาเนี่ยก็ยังไม่เคยถูกทดสอบนะ โอเคเล่าเรื่องความคูลของการออกแบบปราสาทจบแล้วเราก็ต้องมาถึงประเด็นในชื่อวิดีโอซึ่งก็คือเรื่อง The Ring นานมาแล้วอ่ะมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำงานเป็นคนล้างจานในปราสาทฮิเมจิชื่อโอคิคุ เวอร์ชันหนึ่งของเรื่องราวของโอคิคุซึ่งเป็นตำนานพื้นบ้านในญี่ปุ่นเล่าว่า เจ้านายของเธอที่ชื่ออาวายามะอยากได้เธอเป็นคนรักมากๆด้วยความใจร้อนและหมดความอดทนเขาก็เลยคิดแผนล่อลวงโอคิคุด้วยการขโมยจานล้ำค่าในปราสาทที่อยู่ภายใต้การดูแลของโอคิคุออกมาใบหนึ่งจากสิบใบ เมื่ออาโอยามะไปบอกโอคิคุว่าจานหายไปใบหนึ่งโอคิคุก็ตื่นตระหนกลนลานรีบนับจานสไปสมา แต่ว่านับยังไงก็ได้แค่เก้าใบ อาโอยามะสัญญาว่าจะปิดเรื่องนี้ให้เงียบถ้าเกิดว่าเธอยอมเป็นคนรักของเขาแต่ว่าโอคิคุก็ยังปฏิเสธอาโอยามะอาโอยามะฉุนขาดถึงขนาดเอาโอคิคุไปห้อยไว้ในบ่อน้ำบริเวณปราสาทก่อนจะทรมานแล้วก็ฆ่าเธอทิ้งแล้วก็ทิ้งศพลงไปในบ่อหลังจากนั้นน่ะว่ากันว่าโอคิคุได้กลายเป็นวิญญาณแค้นที่ตามมาหลอกหลอนฆาตกรที่ฆ่าเธอทุกคืน โอคิคุจะปีนออกมาจากบ่อแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าก่อนจะกรีดร้องโหยหวนดังลั่นซึ่งที่นับถึงเลขเก้าอ่ะก็เพราะว่าจานล้ำค่าใบที่สิบได้หายไปแล้วบ่อน้ำที่เธอตายก็ยังอยู่มาจนถึงปัจจุบันถ้าเกิดว่าไปเที่ยวปราสาทฮิเมจิก็ยังมีบ่อน้ำนี้ให้ดูอยู่และคนน่ะก็เรียกบ่อน้ำนี้ว่าบ่อโอคิคุ ทั้งเนี้ยอย่างที่บอกเนี่ยก็เป็นแค่เวอร์ชันหนึ่งของเรื่องนี้เท่านั้นเรื่องนี้มีหลายเวอร์ชันมากจนเล่ายังไงก็เล่าไม่หมด พอฟังเรื่องของโอคิคุจบอะรู้สึกว่ามันคุ้นๆบ้างไหมถ้าเกิดว่าใครคุ้นมันเป็นเพราะว่า เดอะริง หรือว่าริงกุก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องของโอคิคุเนี่ยแหละซาดาโกะเองก็ตายในบ่อน้ำและเช่นเดียวกับโอคิคุถ้าใครได้ดูเทปต้องสาปในริงกุซาดาโกะก็ปีนออกมาจากบ่อน้ำด้วยแรงแค้นเช่นเดียวกัน